สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมา แกง แกงขี้เหล็ก แกง หืมไม่ ตั้งกระทะไว้นานไป อืมย่าจะมาผัดพริก ย่าจะแกงหอยกับใส่ใบขี้เหล็ก อืม แกงหอยใส่ใบขี้เหล็กอ่ะ เดี๋ยวผัดพริกก่อน แกงส้มหมด อืมย่า เดี๋ยวใส่พริกหน่อยเดี๋ยวไม่เผ็ด แกงส้มหมดแล้ว แกงคลิปที่แล้วย่ากินหมดแล้ว อืม กินสองวัน อืม น้ำมันกระเด็น ผัดพริกเนี่ยน้ำมันชอบกระเด็นอ่ะ อืม เดี๋ยว เปิดแก๊สก่อน กี้เปิดแก๊สไว้แล้วลืมไฟอ่ะ ย่าก็แกงกะทิกล่องแล้วแหละ พอย่ามีกะทิกล่องย่าก็ต้องแกงกะทิกล่องนั่นแหละ อืม ย่าก็แกงหมดก็ต้องแกงใหม่ เพราะย่าซื้อแกงแล้วมันกินไม่อร่อย อืม แกงขี้เหล็กก็ก็ดีเหมือนกัน มันเป็นยาขมดี ย่าเก็บต้มไว้หลายวันนะ ย่าเก็บที่ต้นน่ะ แล้วก็ต้ม ใส่กะทิผัดนะ อืม แกงกะทิกล่อง อืม วันนี้จะแกงให้มันให้อร่อยอ่ะ อืม เพราะว่าซื้อพริก พริกแกงมา พริกแกงใต้มาสองขีด พริกแกงธรรมดามาขีดหนึ่งแกงคั่วนี่แหละ แล้วก็ก็มาผสมพริกแกงใต้ ก็คือก็ประมาณใช้ประมาณสองขีดมั้งเนี่ย อืม ย่าก็เลยว่า อืม จะมาแกงหอยใส่ใบขี้เหล็ก ก็แกงขี้เหล็กนั่นแหละ แกงขี้เหล็กใส่หอยอ่ะ แล้วก็ใส่กระชาย เที่ยวนี้ไม่ใส่ปลาทู ใส่หอยใส่กระชาย แกงหม้อเล็กนี่แหละ <coughs> อือหือ ฉุนมากเลย ต้องใส่นี่น่ะ อืม เดี๋ยวเอาน้ำใส่ล้าง <coughs> ฉุนพริกมากเลย อืม ฉุนพริกสุดๆ ต้องผัดพริกให้หอมก่อน เดี๋ยวเอากะปิใส่หน่อย ใส่น้ำอีกหน่อย อืม ต้องไฟอ่อนหน่อยนะ ไฟแรงไป กะปิใส่หน่อยนึง ใส่สักช้อนหนึ่งกะปิผัดไปเลย อืม กะปิ อือหือ เหนียวไม่ออกอีกแน่ อืม อีกช้อนหนึ่งแล้วกันมันเป็นช้อนเล็กไง เพราะพริกแกงนี่เขาไม่ค่อยใส่กะปิหรอก เขาตำเขาบดมา เราต้องมาเพิ่มกะปิผัดเอาใหม่ อืมต้องผัดพริกให้หอม นี้ใส่พริกแกงใต้ด้วยไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าย่าอยากให้สีมันสวยไง ถ้าใส่พริกแกงใต้ด้วยแล้วสีมันจะสวย แกงแกงขี้เหล็กเราจะผิวสีสวยอะ่ะ เที่ยวที่แล้วย่าเคยแกงแล้วเที่ยวที่แล้วใส่ปลาทู แต่เที่ยวนี้ย่า ย่าจะใส่ ใส่หอยหอยแมงภู่ซื้อหอยแมงภู่แกะไว้เขาแกะต้มมาให้เรียบร้อย อืมซื้อไว้ตั้งเมื่อวานนี้ถุงละห้าสิบซื้อไว้ร้อยหนึ่ง ย่าคงใส่หมดอ่ะ แล้วแกงสักหม้อนี้แหละ อืม เดี๋ยวผัดพริกให้หอมก่อน อืมต้องเบาแก๊สหน่อย แกไอ้พริกจะกระเด็นไง อืม เดี๋ยวผัดให้หอมแล้วก็เดี๋ยวเอาหอยออกมาจากตู้เย็นก่อน <coughs> ฉุน ฉุนพริกมากเลย อืมย่าเอาหอยจากตู้เย็นก่อนซื้อมาสองถุงเนี่ย อืมอืม ย่าซื้อหอยมาสองถุง หอยแมงภู่แกะแล้วเนี่ยเขาต้มมาให้เรียบร้อยเนี่ยย่าซื้อมาสองถุง เดี๋ยวใส่หมดเนี่ยแหละ เรากับย่าแกงหอยใส่ใบขี้เหล็กแล้วกันเราเอาใส่ใบขี้เหล็กไม่เยอะแต่จะใส่หอยเยอะ เพราะย่าชอบกินหอย หอยแมงภู่ย่าชอบกิน เดี๋ยวต้องผัดพริกใส่เครื่องอะไรให้เรียบร้อยผัดพริกให้หอม ทีนี้ย่าก็ จะใส่น้ำตาลหน่อย ใส่น้ำอุ้ยหก ใส่น้ำตาลถุง หืมฉีกซะน้ำตาลหกอีก อืมปัดน้ำตาลก่อน ฉีกถุงน้ำตาลหกไง นี่ก็ ต้องใช้มีดตัดแหละ ฉีกเอาเหอะเอา เอาสักเอาสักสองหลอดสามหลอด เมื่อกี้หกเกือบหมดเลยอะหลอดนั้น ใส่น้ำตาลเดี๋ยวใส่ชูรสผัดไปเลยผัดพริกไปเลย เนี่ยพอสามหลอดสามถุงเล็กๆเพราะมันต้องให้กลมกล่อมอะ ต้องให้กลมกล่อม ทีนี้ย่าก็จะใส่ชูรสหน่อย ย่าก็ชอบกินชูรสอ่ะ ไม่ใส่ชูรสมันก็ไม่อร่อยหรอก ใส่แค่นี้พอ หล่นไปแค่นี้เนี่ย เอาหม้อเล็กแกงหม้อเล็ก แกงขี้เหล็กไม่มีใครกินกับย่าหรอก แล้วก็ใส่เกลือเอาแกง ใส่เกลือ <coughs> อืมฉุน ใส่เกลือสักช้อนชาหนึ่ง <coughs> ฉุนมาก แต่ย่าโดนจมูกเป็นแพ้ภูมิแพ้ไง โดนอะไรหน่อยไม่ค่อยได้อะมันก็จะจาม นี่ก็จะผัดพริกให้หอมเลยปรุงเครื่องแล้วปรุงรสแล้ว อืมอืมหือกระเด็นพริกกระเด็นเนาะผัดพริกเนี่ย ทีนี้ก็ ผัดพริกไปอีกหน่อยนึง อืมผัดพริกไปอีกหน่อย ไม่ไหวกระเด็นจริงๆเลยเอาผ้าปูไว้แล้วกัน กระเด็น พริกกระเด็นมาก อืมต้องเอาเบาแก๊สหน่อยพริกกระเด็นเยอะ ทีนี้ย่าก็จะใส่หอยผัดไปเลย เพราะว่าใส่เครื่องปรุงอะไรครบแล้วเนี่ย น้ำปลาน้ำตาลชูรส อืม เทในถุงเนี่ยถุงละห้าสิบบาท เยอะเทผัดพริกไปเลย อืม ผัดไปให้เข้ากับพริกเลยพริกหอมแล้ว อืม ใส่จะใส่หมดเลยอ่ะ ย่าชอบกินหอยขี้เหล็กย่าก็ชอบกินนะ อืมหอยก็ชอบกินใส่หมดไปเลย <laughs> ร้อยหนึ่งอ่ะของถุงเยอะอยู่ ทีแรกว่าจะแกงสับปะรด แต่เสร็จแล้วสับปะรดมันก็น้ำตาลเยอะไง อืมน้ำสับปะรดจะไม่อร่อยเท่ากับ เท่ากับขี้เหล็กอ่ะเพราะว่าย่าชอบขี้เหล็กมากกว่า แกงขี้เหล็กย่าชอบมากกว่าต้องเอากะทิใส่ละ เอากะทิก่อน ที่อยู่ข้างล่าง ใช้กะทิกล่องทั้งนั้นแหละย่า เพราะว่า กะทิบิด มันต้องจ้างรถไปซื้อยุ่งยากอีกเสียค่ารถอีก อันนี้กล่องเราไปเราก็ซื้อติดติดไว้ไง เราก็ได้นะ นี่ใส่ไข่นี้ไปเลย กะทิอะไรก็ได้กล่องใช้ได้หมด แต่ว่าชาวเกาะนี่เขาจะแป้งเยอะหน่อยเลยอ่ะชาวเกาะเนี่ยเขาจะแป้งเยอะหน่อยไม่เหมือนรสดี เดี๋ยวเอาน้ำสักกล่องนึงไปใส่ข้นหน้าดูเลยอ่ะ นี่ก็จะเปิดไฟแรงหน่อย เพื่อให้น้ำเดือด ข้น เดี๋ยวก็จะใส่ ใส่ขี้เหล็กแล้ว อืม หอยเยอะ หอยเยอะ ต้องใส่น้ำอีกหน่อย ล้างก้นกล่องใส่อีกหน่อย อืม ทีนี้ก็ เราก็ใส่ขี้เหล็กได้ นี้ต้องใส่ขี้เหล็กก่อนถึงจะชิมได้ อ๋อ ย่า ย่าลืมใส่ไอ้นี่ ใส่กระชาย ใส่กระชายไปเลย จริงๆน่าจะผัดไปลืมอ่ะ ต้องใส่ตอนผัดมันถึงจะหอมดี แต่ใส่ตอนนี้ก็ได้ข้นฟักเลยอ่ะ ข้นคักเลยใส่กระชายไปด้วย แล้วก็ใส่ขี้เหล็กรวมไปเลย ก็เป็นอันว่าพอเดือดอีกทีก็เสร็จ ขี้เหล็กถ้วยหนึ่งเนี่ยจะใส่หมดป่ะไม่รู้เต็มหม้อ แต่ย่าชอบขี้เหล็กนะ ชอบกิน ย่าตำนะเนี่ยตำให้แบบอย่า มันเป็นใบไง ย่าต้มแช่ตู้เย็นไว้ แช่ฟิตไว้เลยอ่ะ แช่แข็งไว้ เดี๋ยวนั่นก่อนคงไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวก็เหลือไว้แช่ตู้เย็นไว้อีก โห ข้นเลยอ่ะ ข้นเลยค่ะ ต้องใส่น้ำอีกหน่อยมั้ง อืม ข้นเลย แกงกระหอย ใส่หอย แกงขี้เหล็กใส่หอย ข้นเลยค่ะ น่ากินมาก ร้อนอ่ะ <laughs> ฉลิว อือหือ น่ากินมากเลย ที่จริงแกงขี้เหล็กมันก็ไม่ต้องน้ำเยอะหรอก ใส่ให้หมดไปเลย ตำมาแล้วเนี่ย กินไว้หลายวัน สองวัน แกงส้มย่าที่แล้วก็สองวัน หมดแล้วเนี่ย หมด กินสองวันก็หมดพอดี อืม แล้วก็แกงหม้อนี้ก็อีกสองวัน ย่าก็กินเปล่าๆ ย่าจะแกงไม่เค็มหรอก เพราะถ้าเค็มแล้วกินเปล่าๆไม่ได้ไง โอ้แกงส้มกินเปล่าๆนะ อร่อยมากเลยน้ำเต้า อร่อยมากเลย และแกงขี้เหล็กนี้วันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน กะทิสองกล่องเล็ก อืม เดี๋ยวใส่น้ำอีกหน่อย เดี๋ยวก็ชิม ใส่น้ำแล้วก็ชิม ไม่ต้องเปิดแก๊สแรงเดี๋ยวจะไหม้ เพราะอะไรมันสุกหมดแล้วนี่ หอยมันก็มาสุกแล้ว อืม เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีกหน่อย เอาน้ำครึ่งกล่องนี่แหละ อืม เอาอีกสักกล่องนึง อืม เพราะว่าขี้เหล็กเก็บที่ต้นมาต้มใส่ตู้เย็นไว้นานแล้ว พอสูงหน่อยย่าก็หักใบเอามาต้มนะใส่ตู้เย็นไว้ ต้มเสร็จเราก็ใส่แข็งไว้ พอจะทำเราก็ออกมาตำหน่อยให้ ให้แบบเขาเปื่อยๆหน่อย ไม่งั้นมันก็จะเป็นใบไง น้ำเอาน้ำให้เต็มกล่อง กล่องกะทินี่แหละ แล้วเราก็ ค่อยๆหยอดไป เพราะมันแล้วกะทิทั้งสองกล่อง อืม กะทิสองกล่องเนี่ย เต็มหม้อเหมือนเดิม สองวันอะ สองวันก็หมด ย่ากินเก่ง ย่ากินกับเปล่าๆ ยิ่งขี้เหล็กเนี่ยของชอบด้วย อืม ย่าชอบกินขี้เหล็ก ย่าต้มน้ำ ต้ม ต้มใบขี้เหล็กนะ ย่าก็ เอาน้ำ เอาน้ำต้มซดแทน แทนน้ำเปล่า เขาบอกว่ากินแล้วเป็นยา ย่าก็กินจิบๆ เพราะย่าขมนะ แต่ย่ากินได้ โห น่ากินมากเลย ยังไม่ได้ชิมเลย อร่อยป่ะ โห น่ากินมากวันนี้ขี้เหล็ก เออ ขี้เหล็กตำซะหน่อยอ่ะ ดีเลยอ่ะ เราต้องตำใบซะหน่อย เพราะใบ ใบเขาจะเอาใส่น้ำไปใส่ ล้างก้นกล่องใส่ไปหน่อย เดี๋ยวจะชิมก่อน เอาช้อนชิมก่อน ชิมแกงหน่อย ปิดน้ำก่อน น้ำมันดัง ชิมแกงก่อนว่าแกงเป็นไง วันนี้ย่าก็เสร็จแล้ว เนี่ย ย่าก็ แกงเสร็จแล้ว อืม ทีนี้ย่า ก็คงจะมีแค่นี้นะจ้าเนี่ยเสร็จแล้ว น่ากินไหมล่ะ อร่อยแล้ว ย่าชิมแล้วอร่อยแล้ว อืม ย่าชิมแล้วอร่อย อร่อยเลยอ่ะ อืม แกงขี้เหล็ก ใส่หอย อืม อันเนี้ยกินได้อีกสองวันนะย่า อืม โห น่ากินมากเลยค่ะ กะทิสองกล่องเนี่ย กล่องเล็ก เดี๋ยวชิมอีกทีก็ได้ว่าเป็นไง อือหือ อร่อยมากมายเลยอะ อร่อยเยอะ แกงขี้เหล็กขมนิดๆวันนี้ ย่าตำขี้เหล็กแล้วโอ้โห พอดีเลยเนี่ย หอยก็ตั้งร้อยหนึ่งอะ ใส่หอยเยอะมากอะ ย่า อืม วันนี้ย่าคงจะมีแค่นี้ละจ้า เนี่ย ย่าจะให้ดูใกล้ๆ น่ากินมากเลยค่ะ อืม น่ากินมากเลย ขี้เหล็กวันนี้ อืม สวัสดีค่ะ มากินแกงขี้เหล็กกันนะคะ ใส่หอยแมงภู่ สวัสดีค่ะ